สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จ้า จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ สิบหก เดือนสาม สองห้าหกห้า มาให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปวันที่ สิบสี่ เดือนสามจ้า จอยให้เด่นสองรูดอยู่ที่แปดเก้าเนาะจ้า ผลสรุปหกตัวจ้า แปดสาม สี่สี่ สองเจ็ด สองตัวล่างชุดหกตัวแปดสาม แปดสามมาตรงๆเน้นๆจ้าแปดสามเย่พี่น้องฝั่งลาวเขาก็ได้เฮเนาะจ้ารูดแปดมาจ้าแปดสาม สองตัวล่างชุดหกตัว พี่น้องฝั่งลาวเขาได้เฮเนาะจ้าสองตัวล่างสี่สี่รูดไปเนาะจ้าสี่สี่บนสี่สองเจ็ดสองเจ็ดมาตรงๆสองเจ็ดจ้าเน้นๆจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าได้เฮเนาะจ้าสองเจ็ดมาตัวเน้นๆเลยจ้า เด่นสองรูดสองมาจ้าสามตัวจ้าชุดสามตัวจอยให้สองสี่แปด สองสี่แปดเสียดแต้มเดียวเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าผลออก สี่ สอง เจ็ด จอยให้สองสี่แปด เสียดแต้มเดียวเนาะจ้าแปดเจ็ดเนาะจ้าถ้าบอสันกสิได้โต๊ดเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าขอแสดงความยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบสี่เดือนสามเนาะจ้าเด้งเด้งจ้าสองตัวล่างชุดหกตัวแปดสามจ้าแปดสามมาตรงตรงแปดสามเน้นเน้นจ้า รูดแปดมาจ้าบนสี่สองเจ็ดสองเจ็ดก็มาตรงตรงสองเจ็ดเนาะจ้าเน้นเน้นจ้าเด่นสองมาจ้า วันที่สิบหกเดือนสาม สองห้าหกห้าหวยลาวพัฒนาสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวจ้าก่อนจะไปรับชมคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะพี่พี เอฟ ซีจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันที่สิบหกหวยลาวพัฒนาจอยให้เด่นสี่ลูดเก้าเจ็ดจ้า สี่มีสี่ศูนย์ สี่สองถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดเนาะจ้าสายลูดสายวิ่งเนาะจ้าถ้ามักสี่ก็สามารถนำสี่ไปลูดไปวิ่งได้เนาะจ้า สี่สาม สี่แปด สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าหก เจ็ดมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า กันจ้ากันเบิ้ลเนาะจ้าสี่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 นี่ออกไปแล้วเนาะจ้า เก้าเก้า เจ็ดเจ็ด สามตัวจ้าสามตัวมี สี่ เจ็ด สาม สอง เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด สี่ตัวเน้นจ้าสามตัวมีเก้าสองหกจ้า เจ็ดสาม เก้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด เก้าสอง ไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากบางวันก็อาจจะเข้าน้อยนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าสุดท้ายจะขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราสู่จอยฟังได้เลยเนาะจ้าจอยสีได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า